ห่วยมาอยู่แถว หลังไป
แล้วตัดเข้าลู่ในครับประวัติ
ตอนนี้ที่ขึ้นมานำก็คือแดเนียลโรมันชุกจากสหรัฐนะครับ
โอ้
เริ่มฉีกแล้วนะคะ
โอ
ใครมันยังลง้ถ่ายอยู่ยังถ่ายเนาะบัดนี้
ฉีกแล้วครับ 500 เมตร
อยู่ด้าน
ชายนะครับ
นั่น
ประวัติออกลู่นอกแล้ว
แต่ว่าเหลือระยะทางอีกเยอะครับ
ครับ ส่งแรงใจกันด้วยนะครับ
มาแล้วครับเริ่มจะ
ครับ
มาละไทยเรามาละ
ออกเร็วๆเร็
รอบครับ
วๆอ่า
อยู่ลู่นอกหนึ่งคนลู่ในหนึ่งคนครับประวัติมาแล้ว
อ่า
ประวัติหมวดแดงนะคะหมวกแดง
ไป
คนก็หมวกน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ครับ เลขคงรักครับ
สีน้ำเงินนะคะ
นี่ครับที่เห็นอยู่นี่ครับ เสื้อสีน้ำเงินนี่ครับ
ครับ
เนาะ เนาะสิเอ้ย
มาแล้วครับประวัติขึ้นมาที่ 3 แล้ว
ไปไปไป
มานะครับตอนนี้กำลังจะผ่าน รอบที่ 2
ฮะ
ก็
สี่สองคนนี้ได้ไหม
นี่ครับ ทางด้านของมาเซลลุก
ที่สามแล้วที่สามแล้ว
ไล่ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วนะครับ
นั่นแหละคนหนึ่งยังอยู่นั่นเลย
ได้ลุ้นครับได้ลุ้นกันยาวๆครับ ตอนนี้ติดเข้ามาแล้วนะครับ
เกาะกลุ่มอีกครั้งแล้วนะคะ
ประวัติอยู่ที่3นะครับตอนนี้
ที่สามแล้ว
เข้าสู่800 เมตรนะครับ
เข้าสู่800แล้วค่ะสองรอบสนาม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูรอบสุดท้ายครับ
สี่ที่สอง
เมื่อวานเนี่ย
อุ้ยชมมีล้อสะกิดกันหน่อยครับ
เมื่อวานเนี่ยไตรกีฬามีแซงหน้าเส้นมาแล้วนะครับ
อันนี้ขึ้น
10 เมตรสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาดูว่า ใน 1,500 เมตรชายจะมีหรือเปล่าครับแหมและเกาะกันมาอย่างดีด้วยครับ
เอาครับ ภูทะเรศก็ขึ้นมาครับ
ครับ
ภูทะเรศก็ขึ้นมาครับตอนนี้นี่โอ้โหเกาะกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยครับ
เอาแล้วเฮ้ย
ลุ้นกันครับ
ไปเร็วเร็
รอบสุดท้าย
ของเราไปอยู่ลู่ในก็
ว
ด้วยนะครับ
ไอ้นั่นเบียดไปแล้ว
อ้าว
รอบสุดท้ายครับ
โอ้
แต่ว่าทั้งประวัติทั้งภูทะเรศที่อยู่ข้างในนะครับ
ครับ
โดนล็อกแล้วประวัติเรา
ผ่าน100 เมตร
นะไอ้ลูกขาวนอกออกได้ประวัติออกเลย
แรกครับเข้าสู่ 300 เมตรสุดท้าย
ภูทะเรศน่าจะตกไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วโอ้ยไม่ทันแล้วไป
ประวัติออกมา
จะแซงได้หรือเปล่าครับเอาแล้วครับประวัติ
เอ้า
ประวัติขึ้นมาเร็ว
เร็วเร็ว
โอเค ไป
เป็นอันดับสองแล้ว
แซงโรมันชุก
ที่สองเร็ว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 
เฮ้ยมาแล้วดิ เฮ้ยเสื้อน้ำเงินของเราโอ้โห
เซลนะครับเหรียญเงินคราวที่แล้วโดนแซงครับ
โอ้ โอ้ ไปที่สอง
ประวัติตามไม่ทัน
เร็ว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 โอ้ยไม่ทันแล้ว
มาดิเร็ว3เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเย้ มาครับ2กับ3มาโอ้โห
โอ้คิดว่ามันอยู่ออกไปได้ได้
โอ้โห ไอเส้นน้ำเงินของเราไอคนที่2เด็ก
มาได้ครับ
วัยรุ่นคนใหม่
หวานแคส
สองสาม
โอ้โห
ประวัติโคงรักแล้วก็ภูทะเรศนะครับเหรียญเงินและเหรียญทองแดงครับ
สุดยอดครับที่2กับที่3เหรียญเงินกับเหรียญทองแดงครับทีมไทยของเราปีนี้ สุดยอด
แม่คงรักมายังไงครับ
โอ้โหดูยาวๆครับคลิปดูไปยาวๆโอ้โห
ที่อยู่ท้ายๆ ภูทะเรศนะครับ โอ้เร่งในรอบสุดท้ายครับแซงขึ้นมา
น่าจะ 300 300 ก็ว่าได้
เกือบจะไม่ทันแล้วมั้ง
โอ้โห
นะคะคุณทะเลที่ขึ้นมาค่ะ
ครับ
มาเร่งช่วงท้ายเลยครับนี่ครับ
โหคนนี้ออกมาทันโอ้โห
สองเหรียญทองแดงนะครับทะเลครับ
แล้วต้องบอกว่าทางด้านของมาเซลฮุกเนี่ย
อันนี้ที่สอง
ทำลายสถิติโลกด้วยครับ
อันนี้ที่สามแม่
ที่สามเหรอ
ที่สามที่สาม
สถิติพาราลิมปิกด้วยครับ
สมกับการรอคอยกันอยู่
2 นาที 49.55 นะครับ
ครับ
เดิม